ต่อไป เป็นการถวายความรู้แก่พระบวชใหม่วัดปากน้ำ ในเทศกาลเข้าพรรษา ตอนที่ 3 เรื่องศรัทธา โดยพระราชวิสุทธิเวที วัดปากน้ำ บรรยายเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ท่านทั้งหลายครับ การที่ ท่านทั้งหลายได้เข้ามาบวชในพระศาสนาเนี่ย คุณธรรมอย่างหนึ่งที่ เป็นเหตุ ให้ท่านเข้ามาบวชนั้น ก็คือ ศรัทธา ผมเชื่อว่า ความศรัทธานั้นเป็นเหตุให้ บุพการีของเรา พ่อแม่ ปู่ย่าตายายนั้น พยายามที่จะ ชักนำพยายามที่จะชักชวนพยายามที่จะ บังคับ ให้ ลูกให้หลานเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เมื่อถึงวัยที่ ครบ เพราะฉะนั้นศรัทธา จึงมี ความสำคัญ ที่เป็นเหตุนำท่านเข้ามาสู่พระศาสนา เราได้ยินคำว่าศรัทธาภาษาทะ ได้ยินกันเรื่อยๆ ศรัทธาคือความเชื่อ ภาษาทะคือความ เลื่อมใส ความเชื่อความเลื่อมใสนั้นเป็น สิ่งสำคัญก็คือว่า เรามีความศรัทธา ใคร เรามีความเลื่อมใสใคร เราก็พร้อมที่จะ เชื่อฟัง พร้อมที่จะ ประพฤติปฏิบัติตามคำแนะนำของ บุคคลนั้น เรามีความศรัทธา ต่อสิ่งใด เราก็จะมีความ เคารพนับถือต่อสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นศรัทธานั้นจึงเป็น เครื่องมือที่สำคัญมาก พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นทั้ง พลังที่จะ ทำให้คนเรานั้นมี พลังกายพลังใจที่จะทำอะไรต่างๆนี่เกิดจากศรัทธา แม้แต่ พุทธพจน์หลายบท ก็พูดถึงศรัทธา เช่น ศรัทธาพันธติปาไถยัง ท่านจำไว้นะ เดี๋ยวจะเป็นประโยชน์ในการ แต่งเรียงความแก้กระทู้ธรรม ศรัทธาพันธติปาไถยังแปลว่า ศรัทธาย่อมรวบรวมไว้ซึ่ง เสบียง เสบียงในที่นี้คือกุศลคุณงามความดี นะ หมายความว่าการที่เราจะเก็บสะสม เสบียง เวลาเราจะไปไหนมาไหนมันต้องมีเสบียง มีเครื่องใช้ มีอะไรต่อมีอะไรต่างๆปัจจุบันก็อาจจะเปลี่ยนเป็น เงินอาจจะเปลี่ยนเป็นบัตรเครดิต หรืออะไรต่างๆที่ใช้แทน ปัจจัยสี่ เสบียง เครื่องมือที่จะรวบรวมนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าศรัทธา นะโดยเฉพาะ คุณงามความดีสิ่งต่างๆหรือแม้แต่ความสำเร็จในชีวิตต่างๆก็ต้องอาศัย ศรัทธา นะ คราวนี้ศรัทธาคืออะไร ศรัทธาแปลตามรูปศัพท์แปลว่า ความเชื่อ นะ มีศรัทธาใคร ก็หมายความว่าเชื่อ คนนั้น มีศรัทธาสิ่งใด ก็หมายความว่า มีความเคารพนับถือ ในสิ่งนั้นมีศรัทธาต่อพระรัตนตรัยเคารพนับถือพระรัตนตรัยมีศรัทธาต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นศรัทธานั้นจึงถือว่ามี เป็นคุณธรรมที่เราควรจะรู้ แม้แต่ คุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกา อุบาสกอุบาสิกาหรือชาวพุทธ ที่จะ มีความสามารถในการ รักษาพระศาสนาได้เนี่ย คุณธรรมเป็นเบื้องต้นก็คือ ศรัทธา นะ มีศรัทธามีศีล ไม่ถือมงคลตื่นข่าว เชื่อกรรมอะไรทำนองนี้ คราวนี้เราก็มารู้ศรัทธากัน ความเชื่อเนี่ย ท่านบอกว่าศรัทธาความเชื่อเนี่ย มันต้อง คู่กับปัญญา ศรัทธาความเชื่อของคนเรานั้นมีสองแบบ ความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือ ความเชื่ออย่าง มีเหตุมีผล ความเชื่อที่ประกอบไปด้วยปัญญา ที่เราเรียกว่า ศรัทธาญาณสัมปยุต ความเชื่ออย่างหนึ่ง เป็นความเชื่อที่ไม่มีเหตุไม่มีผล เป็นความเชื่อที่ไม่ประกอบด้วยปัญญา ที่เราเรียกว่าศรัทธาญาณวิปยุต ศรัทธาความเชื่อในทางพระศาสนาเนี่ย หมายถึงความเชื่อที่ มีเหตุมีผลความเชื่อที่ประกอบ ด้วยปัญญา นะ พุทธศาสนาเป็น ศาสนาแห่งปัญญา ไม่ใช่ศรัทธานำนะ แต่ศรัทธาก็เป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญ เราจะเห็นว่าคนเราโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าหากมีแต่ความเชื่อมีแต่ศรัทธา แล้วขาดปัญญา มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นความ เชื่อแบบ งมงาย ไร้เหตุผล นะ เช่นเชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เชื่อแบบไม่มีเหตุไม่มีผล เพราะฉะนั้นถูกชักนำ ให้ทำอย่างไรก็ ปฏิบัติตามหมด นะ นี่ศรัทธา ศรัทธามากกว่าปัญญา จะทำให้เชื่องมงาย แต่ถ้าเกิดว่า ปัญญามากกว่าศรัทธา เกิดอะไรขึ้น รู้มาก ข้าเก่งคนเดียว ปัญหาที่ตามมาก็คือ ไม่เชื่อใคร นะ ไม่เชื่อใคร นอกจากตัวเอง เพราะฉะนั้น ศรัทธากับปัญญาเนี่ย ท่านจึงบอกว่าต้อง อยู่ในระดับที่ พอๆกัน ทำให้เสมอกัน นะ อย่าให้ศรัทธามันมากเกินไปจนงมงาย อย่าให้ปัญญามันมากจนเกินไปจน ไม่เชื่อใคร นะ เพราะถ้าเกิดมันเลยจุดใดจุดหนึ่งมันก็จะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งก็กลายเป็นอกุศลไป นะ ต้องอยู่พอดี ถ้าอยู่พอดีมันก็จะเกิดคุณเกิดประโยชน์ พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า ศรัทธาสาธุปฏิทิตา ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ศรัทธาความเชื่อที่มั่นคง จะก่อให้เกิดประโยชน์ ก่อให้เกิดความสำเร็จ ศรัทธา ยะตรติโอคัง คนจะข้ามห่วงน้ำคือ กิเลส คือปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ด้วย ศรัทธาคือความเชื่อมั่น นะ เพราะฉะนั้นต้องปลูกศรัทธา พระพุทธองค์เปรียบเหมือนกับการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ย นะ ปลูกข้าวก็ตามปลูกอะไรต่อมีอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย สิ่งที่จะเป็นอุปกรณ์อย่างแรกก็คืออะไร พืชพันธุ์ ใช่ไหม จะปลูกข้าวก็ต้องมีพันธุ์ข้าว จะปลูกมะม่วงจะปลูกทุเรียนจะปลูกสิ่งนั้นสิ่งนี้มันต้องมีพันธุ์นะ ต้องมีกล้านะต้องมีพันธุ์มันถึงจะปลูกได้ ถ้าไม่มีมันก็ไปไม่ได้อะ พระองค์ทรงเปรียบเทียบว่า ศรัทธาพีชังตะโป วุฒิ ศรัทธานั้นเป็นพืชพันธุ์ นะเป็นพืชพันธุ์ ส่วน ความเพียรนนั้นเป็นเหมือน น้ำฝนที่จะมา ราดรดทำให้ พืชพันธุ์นี้มันงอกงามแล้วก็เจริญเติบโต หมายความว่าไง หมายความว่ามีศรัทธาเป็นตัวนำแล้วกัน นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ ความเพียรมันจึงจะตามมาแล้วก็จะสำเร็จผล ใช่ไหม เม็ดฝนเนี่ยเหมือนฝนเนี่ยความเพียรพอมีศรัทธาแล้วก็จะก่อให้เกิดความเพียรพยายาม นะ เพราะฉะนั้นศรัทธาตามหลักพระศาสนาเนี่ย คือศรัทธาที่มีเหตุมีผลศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา แล้วแบบไหนล่ะที่ศรัทธาแบบมีเหตุมีผลประกอบด้วยปัญญา ท่านแสดงลักษณะไว้เป็น4ประการ ประการที่หนึ่งก็คือกรรมศรัทธา เชื่อกรรม เชื่อการกระทำ ประการที่สองวิปากศรัทธา เชื่อผลของกรรม เชื่อผลของการกระทำ ประการที่สามกัมมสกตาศรัทธา เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน และประการสุดท้าย ตถาคตะ โพธิศรัทธา เชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นะ ความเชื่อสี่ลักษณะเนี่ย ถือว่าเป็นความเชื่อที่ มีเหตุมีผลความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญา อย่างประการแรกในกรรมศรัทธาเชื่อกรรม กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำ การกระทำทางกายเราเรียก ว่า กายกรรม การทำทางวาจาที่คือการพูดเนี่ยเราเรียกว่า วจีกรรม การทำทางใจหรือความคิดเราเรียกว่า มโนกรรม การทำของคนเรามีสามทางเนี่ย ทางกายทางวาจา แล้วก็ทางใจ การทำดี เราเรียกว่าเป็นการทำดีทางกายเราเรียกว่ากายสุจริต ทำชั่วทางกายเรียกว่ากายทุจริต ทำดีทางวาจาหรือพูดดีเราเรียกว่าวจีสุจริต พูดชั่วเราเรียกว่าวจีทุจริต ทำชั่วทางใจหรือคิดชั่วเรียกว่าคิดดีเรียกว่ามโนสุจริตคิดชั่วเรียกว่ามโนทุจริต นะ เพราะฉะนั้นกรรมศรัทธาเชื่อกรรม การทำการพูดการคิด ที่เราทำที่เราพูดที่เราคิดลงไปแต่ละอย่างแต่ละครั้งเนี่ย ใครก็ตามที่มีความเชื่อว่าการทำการพูดการคิด มันไม่ได้หายไปไหน ทำดีก็ตามพูดดีก็ตามคิดดีก็ตามทำชั่วก็ตามพูดชั่วก็ตามคิดชั่วก็ตาม จะทำทั้งต่อหน้าหรือลับหลัง คนเห็น หรือคนไม่เห็น มันก็ยังมีอยู่ ไม่ได้หายไปไหน นะ ความเชื่ออย่างนี้เชื่อมี กัมมศรัทธาเชื่อกรรม แต่ถ้าคิดว่า เราทำความชั่วคนอื่นไม่เห็นไม่เป็นไรหรอก หรือ ทำความชั่ว นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ความคิดในลักษณะนี้ถือว่า ไม่เชื่อเรื่องกรรม นะ ถ้าเรามีความเชื่อเรื่องกรรมเนี่ย ต้องคิดเสมอว่าสิ่งที่เราทำแม้เพียงเล็กน้อย ฆ่ามดฆ่ายุงตบยุง หรือแม้แต่การทำบุญทำกุศล ไหว้พระสวดมนต์เล็กๆน้อยๆ ถ้าเรามีความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่มันไม่ได้ไปไหน ความดีที่เราทำก็สะสมด้วย นั่นเชื่อกรรม แต่ถ้าไม่เชื่อก็เท่ากับไม่มี กัมมศรัทธา นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญท่านทั้งหลายก็ต้องนึกนะ กรรมในทางพระศาสนาเนี่ย ท่านทั้งหลายให้จำไว้เลยว่า ล้างไม่ได้ นะ กรรมล้างไม่ได้ ถ้ากรรม บางคนก็ตั้งประเด็นว่าถ้ากรรมล้างไม่ได้นี่ แล้วจะทำแล้วก็เปลี่ยนอดีตไม่ได้เดี๋ยวสิ กรรมที่เราทำไป ทุกอย่าง ล้างไม่ได้ แต่เราสามารถ ทำความดี ที่จะทำให้สิ่งที่เราทำไม่ดีต่างๆนั้น มันเจือจางได้ นะ ในหลักกรรมทางพระศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญกับ กรรมทุกส่วน กรรมอดีตกรรมปัจจุบันหรือกรรมในอนาคต ใครก็ตามที่ ให้ความสำคัญกับกรรมในอดีตอย่างเดียว โดยไม่ใส่ใจกับกรรมปัจจุบันเลย คิดว่าชีวิต ทำอะไรไว้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย อันนั้นก็ไม่ใช่หลักพระศาสนา ถ้าไปยึดโยงกับกรรมเก่าอย่างเดียวใช้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญกับกรรมปัจจุบัน แม้กรรมเก่า มันจะล้างไม่ได้ลบไม่ได้ ถ้าไปเชื่อว่ากรรมเก่าเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นตลอด ชีวิตก็ทำให้เกิด เราไม่มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาอะไรได้ แต่พระพุทธเจ้าเชื่อว่าคนเราทุกคนนั้นสามารถที่จะพัฒนาชีวิตสามารถที่จะปรับเปลี่ยน ปรับปรุงชีวิตได้ นะ ทรงเปรียบเทียบเนี่ย ความชั่วเหมือนกับเกลือ ความดีเหมือนกับน้ำ เราเอาเกลือใส่แก้วเนี่ย สักช้อนหนึ่งน้ำเค็มไหม น้ำเค็ม ดื่มไม่ได้ นะ นั่นหมายความว่าความชั่วมันมาก ความ ดีมันน้อย แต่ถ้าเราเอาเกลือไปใส่ แม่น้ำ น้ำจะมีรสชาติเป็นไง ไม่เค็มนะ น้ำไม่เค็มดื่มได้ใช้บริโภคใช้สอยได้ แต่ถามว่าเกลือมีไหมอยู่ในน้ำเกลือมี แต่มันไม่ส่งผล นะก็เหมือนกับความดีเราสร้างมากๆมันก็สามารถที่จะ ชะลอสามารถที่จะ ลดระดับความรุนแรงของ กรรมชั่วได้แต่ไม่ได้หมายความว่า ล้างกรรมชั่ว นะมันให้เจือจางจนบางครั้งเนี่ยเจือจางจนขนาดที่ กรรมชั่วไม่สามารถที่จะให้ผลได้ ตามไม่ทันเหมือน สุนัขไล่เนื้อเนี่ยทีมตามไม่ทัน นะเพราะน้ำมันเยอะ นะ นี่เรื่องกรรมที่อยากจะฝากท่านทั้งหลายว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำทุกอย่างนั้น ให้เชื่อเสมอว่า มันติดตามตัวเราไปตลอด เหมือนเงาติดตามตัว นะ พอเรานึกอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะตระหนักจะใส่ใจว่าจะทำความชั่วแต่ละครั้งเนี่ยต้องตั้งสติให้ดีมีสติอย่าทำนะ เพราะความชั่วเป็นเหตุแห่งความทุกข์ใช่ไหม ความดีแม้เล็กน้อยคนอื่นไม่เห็น ทำเถอะ เพราะความดีเป็นเหตุของความสุข นะครับ นี่กรรมศรัทธาเชื่อกรรมเชื่อการกระทำของเราเนี่ยมันจะต้องมีอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น ให้เว้นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทำแต่สิ่งที่ดีงาม นะ วันนี้พูดแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยว่าต่อครับวันนี้ก็ถวายเพียงเท่านี้